สวัสดีครับ ผมปอนฟอร์ดนะครับ จาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับ วันนี้นะครับผมมีกระบะ Ranger นะครับ รุ่น XLT สองจุดสอง นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่า XLT สีแดงคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านบนนะครับ ตัวนี้เราจะแต่งเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะครับ เป็นสีแดงตัดสีดำด้านนะครับ เป็นเป็นสกู๊ปสี two-tone นะครับ แล้วก็คันนี้ได้เปลี่ยนโคมไฟหน้าใหม่นะครับ เป็นแบบไฟหน้าแบบมัดแตงนะครับ แล้วก็พร้อมไฟซีนอนนะครับ ส่วนด้านหน้าที่เห็นเด่นๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เป็นแบบกระจังหน้าใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานส่งออกนะครับ จะเป็นงานฉีดนะครับ ตัวนี้ แบบมันจะคมกว่างานทั่วไปนะครับ พร้อมไฟตัว C นะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟตัดหมอกก็จะอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ตัวนี้จะมีไฟ แอล อี ดี สาม ดวงให้ด้วยนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวลองดูมุมเต็มๆนะครับ คันนี้ คันนี้เป็นชุดแปลงหน้านะครับ ชุดแปลงหน้าตัวนี้ก็จะมีซุ้มล้อมาให้ด้วยนะครับ เป็นซุ้มล้อสีดำด้านขนาด หก นิ้วนะครับ ตัวนี้ พร้อมด้วยล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กของเดิมนะครับ เป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ลูกค้าได้เปลี่ยนเป็นขอบ สิบแปด นะครับ รัดด้วยยางHankookนะครับ ตัวนี้เป็น เอ ที สอง นะครับ ขอบ สิบแปด เต็มซุ้มกำลังดีครับ แล้วก็ถัดมาครับ ถัดมาก็จะมีครอบแก้มครับ ครอบแก้มก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ปกติของเดิมจะเป็นโครเมียมนะครับ กระจกก็จะครอบดำด้านให้เช่นกันนะครับ มือเปิดเบ้ามือเปิดนะครับ เราก็จะครอบเป็นสีดำด้านนะครับ คุมโทนเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับ ราวหลังคาจะเป็นราวหลังคาทรง Wildtrak นะครับ เป็นสีดำด้านเช่นกันนะครับ ด้านข้างก็จะมีสติกเกอร์เป็น สี่คูณสี่ นะครับ สติกเกอร์เนี่ยจะเป็นลาย Raptor นะครับ ตัวนี้จะมีด้านข้างสองข้างแล้วก็ด้านท้ายนะครับ จะมีครอบถังน้ำมันให้ครับ roll bar ตัวนี้จะเป็น roll bar Hagan นะครับ ตัว สี่คูณสี่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ของ Hagan นะครับ ตัวนี้จะมีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะครับ แล้วก็จะมีไฟสปอตไลท์ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนะครับ แล้วก็ด้านท้าย ด้านท้ายตัวนี้เป็นไฟท้ายนะครับ เป็นทรงอเมริกานะครับ ตัวนี้ เป็นแบบโคมดำนะครับ ตัวนี้ไฟท้าย ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ จะมีไฟเลี้ยวนะครับ มีไฟถอยให้นะครับ ด้านท้ายก็จะมีสติกเกอร์ Raptor พร้อมเบ้ามือเปิดพร้อมดาบนะครับ กันชนท้ายนะครับ ก็จะเป็นของ Outlander นะครับ ตัวนี้จะมีไฟสปอตไลท์ด้านท้ายนะครับ มีสปอตไลท์ด้านท้ายให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวหูลากเรือตัวนี้ครับ เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ของเดิมนะครับ รุ่น XLT ก็จะอยู่ตำแหน่งเดิมทั้งสี่จุดนะครับ เดี๋ยวลองดูมุมเต็มๆนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดไฟท้ายให้ดูนะครับ ติดไหม ตัวนี้ครับก็จะเป็นไฟสปอตไลท์ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะติดด้วยนะครับดู มีทั้งกันชนท้ายนะครับทั้ง roll bar นะครับที่ติด ครับผมภายในก็จะมีเบาะหนังมาให้นะครับ เบาะหนังก็จะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงตัดดำนะครับ สลักที่หัวหมอนเป็นอ่าลาย raptor นะครับตัวนี้ ครับผม เดี๋ยวจบคลิปก่อนเลยนะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจแนวแต่งแบบนี้นะครับทักมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับผมปอนฟอร์ดนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ